ข่าวประจำสัปดาห์วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมให้คำปรึกษาแนวปฏิบัติการจัดตั้งคณะกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการ กำหนดให้นายจ้างของสถานประกอบกิจการประเภทที่กำหนด ที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไป เพื่อให้เกิดกลไกความร่วมมือแบบทวิภาคีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง ในการบริหารจัดการความปลอดภัย ณ บริษัท ปาล์มพาราเทค จำกัด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สถานประกอบกิจการลดอัตราการประสบอันตรายและปฏิบัติให้ถูกต้องตามพรบความปลอดภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมออกหน่วยบริการตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดตรัง ณ วัดโคกยาง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลโคกยาง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับพรบคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แนะนำให้คำปรึกษา ร้องทุกข์ ร้องเรียน และปัญหาด้านแรงงาน ซึ่งมีประชาชนให้ความสำคัญเข้ารับบริการรับฟังความรู้ จำนวน สี่สิบเอ็ด คน การตรวจสารเสพติดในสถานประกอบกิจการ นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง มอบหมายให้นางจิรารัตน์ ช่วยสงฆ์ นักวิชาการแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมสังเกตการณ์ตรวจสารเสพติดในปัสสาวะ ร่วมกับนักวิชาการสาธารณสุข ณ บริษัทยูไนเต็ดคอนกรีต จำกัด จำนวน ห้าสิบสี่ คน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ได้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสด้านการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายขจรศักดิ์ เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องปยารัศดา ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดตรัง